สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Brookhaven นั่นเองนะคะโอเคเรากด play เข้ามากันเลยดีกว่า โอ้ทำไมเราดูหน้ามีบาดแผลจัง โอ้เถื่อนจังเถื่อนจังเถื่อนจังเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอเอาปืนมายิงใส่เขาดีกว่าทุกคน เอาวันไหนดีนะเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน โอ้ยโอ้ยอย่ามานี่เพื่อน โอเคมาแล้วนะคะ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอย่ามาทุบเรา อย่ามาทุบเรา อันนี้สองอันเหรอ จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไหนดีไม่ดี เราจะได้ออกถูกทำไมตามเราจังเลยเนี่ย เป็นผีหรือไงนะ ไม่ดีเลยนะ แล้วก็ออกจากกระเป๋าของเรานะคะ ไม่อ่ะ จึ๊บจึ๊บอันนี้แน่นอน จึ๊บจึ๊บนี่ทุกคน มาแล้วนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนรูปทรงดีกว่าทุกคน เดี๋ยวไม่ใช่ดีเราจะมาแต่งตัว เดี๋ยวนะ อึ๊บอึ๊บมาแล้วทุกคนแต่งตัวนะคะ เอามูเสื้ออะไรดีทุกคน เอาเสื้อน่ารักน่ารักหน่อยนะ อันนี้ล่ะ ตกไหลไปเลย <laughs> เอาเสื้อแบบยังไงดีทุกคนเราไม่รู้เลยอ่ะอุ้ยอุ้ยเอ้ยทึบอุ้ยมันก็ดูสีสันเกินไปอ่ะ โอเคเอาเสื้อนั่นไหนดีเราไม่รู้เลยทุกคน เดี๋ยวอะไรอ่ะเอ้ยเอาดีดีกว่าทุกคน โอเคต่อมากางเกงหรือ กางเกงอันนี้แบบไหน โว้ย <laughs> โอเคมาดูกันนะโอม ไม่อ่ะอันนี้กางเกงแบบอะไรเอ่ยอุ๊ยอุ๊ยกางเกงแบบนี้ได้ วันนี้เราจะไปไหนดีทุกคน เดี๋ยวเราขับรถกันดีกว่านะ เอารถอะไรดีเอ้ยอะไรอ่ะ คืออะไร สถานีตำรวจ อ๋อไม่ใช่ทุกคนมันคือ ไอ้อะไรนะธนาคาร คนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บัตรคีย์การ์ดทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองใช้บัตรคีย์การ์ดของเราดูนะคะจิ๊บจิ๊บอะไร Open อีคือ อะไร ทำงานเหรอ อ๋อ โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่สักบัตรกันดูนะทุกคน ใส่ตรงนี้หรือ เดี๋ยวนะ มันใส่บัตรอันไหนก็ได้ไม่ใช่หรือ ใส่ไม่ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอาไหนนะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 เอาลูกบอลกันดีกว่านะคะทุกคนนะ เล่นลูกบอลอึ๊บอึ๊บมาแล้วเย่ แล้วเรานะคะก็มาขับรถกันเอา รถอันไหนดีทุกคน เอาที่มันล่าสุดนะทุกคน เป็นแบบรถธรรมดา เดี๋ยวนะจึ๊บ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  อันไหนนะทุกคน รถที่ไม่ติดดาวอ่ะ คือรถอันไหน อันนี้คือรถอะไรอ๋อนี่ไง อันนี้เป็นรถแข่งนะคะ เดี๋ยวนะ เอาสีชมพูดีกว่าทุกคน เอาเลขที่เท่าไหร่ดี 20เท่าไหร่ดี อึบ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 ได้ไหม 789456123 0นะคะ โอเค enter ไปเลย วาย มันเยอะเกินทุกคน เดี๋ยวลบลบลบเดี๋ยวเราขอลบนะคะ 1 2 3ไปเลยนะ ไป let's go ได้แล้ว1 2 3นี่ค่ะทุกคน เราจะไปไหนดีชึบ จึ๊บอึบอึบ โอเคมาเลยเย่จึ๊บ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  จะไปไหนดีทุกคน เราจะขับรถไปไหนดี ไปทะเลกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะทางไปทะเลทางไหนเราจะไม่ได้แล้วนะคะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อุ้ยไม่ใช่ดีเราจะไปโรงเรียนทุกคน เราไม่ได้ไปเรียนนะคะทุกคน แต่ว่าเราไปเล่นนะ เดี๋ยวเราเอาอะไร ออกมาดีที่มันขับไม่ยากอ่ะจะเป็นรถยนต์นะทุกคน รถคันนี้ดีกว่าสวยดีทุกคนสวยสวยสวย เนี่ยชึบมาแล้วทุกคน แล้วเรานะก็จะมากันชึบ เราจะเอาไปข้างล่างนะคะทุกคน มาเลยนะทุกคนเย่ มากันนะ ว่าแต่โรงเรียนอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงไหนของเมือง Brookhaven เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อุ้ยนั่นไงทะเล จะไปไหนดีทุกคน เมื่อกี้เราจะไปไหนนะเราจะไปโรงเรียนใช่ไหมโว้ยอีเพื่อนตัวนี้นี่เฮ้ยเกเรใช่ไหมเกเรสุดๆเดี๋ยวนะชึบ เฮ้ยเพื่อนนี่เกเรใช่ไหม เป็นรถดำนะคะที่มันมีโลงศพอยู่ข้างในอะทุกคน โอ้ยเกือบชนเพื่อนแล้วไม่เล่า อึบอึบอึบปื๊ดไปเลยอุ้ย เงฮะ เอารถคันไหนดีทุกคน ขันซ่าๆเหมือนเพื่อนเราดีกว่าทุกคน อุ้ยเจนอันนี้อุ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันรถเรานะ ชึบชึบของข้าฮ่าฮ่าฮ่า โอเคกดปิดไปเลยนะคะชึบ ชึบ รถคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะทุกคนระวังนั่นไงนั่นไงเจอแวบๆนั่นไง ฮ่าไปเลยทุกคนทางนี้แหละเราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วเราไม่ต้องห้ามอะไรแล้วทุกคน หรือจะเอารถคันนั้นไปดี โอเคเอาก็เอาทุกคน เพื่อที่มันดีขึ้นนะคะไม่ใช่ ที่ว่าเราจะได้ต่างหาก เราหน้าดูโหโหดร้ายมากๆนะคะทุกคนโอเคจึ๊บโอเค มาแล้วทุกคนจึ๊บ จึ๊บ มาแล้วแม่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 จืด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 ได้แล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไป หลังสนามเลยไหมไม่เป็นไรทุกคนอันนี้นะคะ มันโยนใส่โกลอะไรได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่น กันนะทุกคน เอ้ยอะไรอ่ะเรากดชิปได้แล้วทุกคน ยังไงทำไมไฟมืดจุงอ่ะ ไฟตรงไหนนี่เราจะแล้วทุกคน ที่เปิดไฟของเรานะคะจึ๊บ จึ๊บทำไมไฟไม่ติดอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนจึ๊บเดี๋ยวเรานะคะ มา เอากันนะทุกคน เดี๋ยวนะเอาตรงไหนดีไปนู่นไม่ไป ทุกคนกากมากมากนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกจากกระเป๋าเลย เราโยนไม่ได้ทุกคน นี่ทุกคนชึบชึบโอเค เดี๋ยวนะ อึบอึบอึบมาแล้วนี่ทุกคน เราจะไปไหนดีเราจะไปไหนดีทุกคน เล่นก็เล่นไม่ได้ <laughs> อะไรนะ ไปไหนดีทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จึ๊บ เดี๋ยวเราไป ไหนดีไปไหนดีไปไหนดี ไปชายหาดนะคะ โอเคมาเลยนะทุกคน มาเลยนะทุกคนจึ๊บมาแล้วเย่ ชึบชึบทหาร เดี๋ยวเรามาย้อมสีผมดีกว่านะคะ ฮึบฮึบ มาเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรานั่งเครื่องสีชมพู เราเอาสีอะไรดีทุกคนเอาสีออกแบบ มิ้นมิ้นสีมิ้นสีมิ้นทุกคน สีมิ้นประมาณนี้ ฮึบ เอ้ยเอ้ยย้อมสีผมแล้วหรือ ย้อมเรียงว่าติโถ โอเค เดี๋ยวเอาสีออกมิ้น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 ก็ประมาณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามากันนะทุกคน เขาก็จะเปลี่ยนสีเห็นหรือเปล่า นี่นี่นี่ อยู่ก็เป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเอาสีชมพูไปเลยดีกว่าเนาะ ชึบ ชึบ มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนหน้าตา เดี๋ยวเรามาก่อนนะชึบเย้ เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่คืออะไร อ๋อ ทาเล็บทิพย์นะคะฮ่าฮ่า โอเค เดี๋ยวเรานะจะ เปลี่ยนหน้าตากันดีกว่านะทุกคนมันดูอัปลักษณ์อย่างนี้ไม่รู้อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนอะหน้าตานี่ไง เราเจอแล้วทุกคน เอาแบบตกใจ โอ้ มันต้องเปลี่ยนในทีละครั้งนะคะ เดี๋ยวเราเอาหน้าแบบสวยๆหน่อยอันนี้ล่ะเป็นอย่างไรวิสวยอุ้ย หน้านี้โอเคมาดูกันนะทุกคน จึ๊บ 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 เฮ้ยแป๋วแหววจัง อุ้ยเอาหน้านี้ดีกว่าเราชอบอะทุกคนหรือจะเอาหน้านี้ดี หน้าอันนี้ก็ดูสายรุ้งเกินนะงั้นเอานี้ละกันเราเลือกไม่ได้แล้วทุกคน ไปเลยนะคะทุกคน ชายหาดอยู่ทางไหนนะเราลืม เอากลวยมาตั้งทำไมฮะ ชายหาดต้องไปทางนู้นหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเอามาตั้งทำไมตำรวจ ไม่ใช่ทหารพูดผิด เฮ้ยมาทำไมเฮ้ย อึ๊บอึ๊บอันนี้ของใครของเพื่อนเรานะคะนู่นไงอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเอารถเรานะคะมาขับกันคราวเดียวจบเลยทุกคน รถนะคะ ชึบเอ้ยพอไปชายทะเลแล้วเราจะกินอะไร เดี๋ยวเราก็ต้องช้อปปิ้งก่อนนะคะ จะไปก็ไม่ได้ไปสักทีโอเคเอารถเข็นของเรา มากันนะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ ทูน่าอร่อยจัง ชึบ ชึบแล้วก็อันนี้ ชึบ ชึบโห เต็มรถ เลยทุกคนโอเคเดี๋ยว เต็มรถเข็นเลยทุกคนนะ โอเค ปึ๊บ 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 เราจะอะไรอีกดีทุกคนเดี๋ยวนะนี่ไงขนมทุกคนจึ๊บได้แล้วนะคะแล้วก็เอาอะไรอีก เอาไอศครีมก็แล้วกันนะคะว้ายได้เยอะจัง ข้าวสารด้วยข้าวสารได้ไหมไม่ได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา จะ โอ้โหอย่ามาตั้งดิไหมเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะไปทะเลกันเดี๋ยวเราไปทะเลกันนะทุกคนชื่อไปแล้ววับงับงับ มาแล้วอุ้ยอย่าเอียงมาทางนู้นสิให้ โอเคมาแล้วนะคะแล้วเราก็ตรงมาเลยนะ มันจะมีทะเลอยู่ หรือถ้าเอาง่ายๆส่องเอาบูเลยนะคะ แล้วเรามาที่นี่จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวเรามาส่องที่ทะเลนะคะ อุ้ยอุ้ยนี่ไงทุกคนเขาบอกว่าเราขับรถอยู่เราก็ออกจากรถสิ นี่ไงทุกคนมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะหายนี่ไง เรามีของมาสำรองทุกคน เฮ้ย เอาอะไรออกมาบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเอาอะไรดี เอาน้ำหรือ โอเคเดี๋ยวมันไม่ได้นะคะไม่เป็นอะไร เดี๋ยวเราเอาของกันดีกว่าทุกคนอยู่ไหน นี่ไง น้ำอัดลมหรือชึบชึบชึบโอเค มาทุกคน ชึบได้แล้วแล้วก็อันนี้นะคะ ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบ แล้วก็เอาอะไรดีทุกคน แล้วเราก็เอานี่ไงทุกคนสองกล่องนี้มานะคะแล้วเราก็เอาอะไรนะ เอาป๊อปคอร์นด้วยละกันทุกคนโอ้อะไรเนี่ยเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราเอาอีกสักอันหนึ่งนะคะ หรือว่าเราจะเอายาวๆไปเลยชึบ โอเคศูนย์ชีสเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ชึบที่สีเขียวโอเคชึบ มากินกันคน อร่อยอันนี้คือถ้าถือเฉยๆนะคะ อร่อยจังอร่อยจัง ไม่บอกเปลือกเลย ยำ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 อร่อยจัง นั่งริมทะเลชายฝั่ง โอเคเดี๋ยวเรานะคะ จะ ไปกันนะเดี๋ยวเราสร้างบ้านกันดีกว่าทุกคน สร้างบ้าน หลังไหนดีอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องกลับบ้านนั้นเลยตรงกับบ้านนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังอัปเดตใหม่สุดกันนะคะว่าคือบ้านหลังนั้น หลังอะไรอ่ะเดี๋ยวเรา ลองดูนะคะชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบอันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะคะบอกก่อนโอเคเรามาแล้วทุกคนชึบ มาดูกันนะเข้าไปอย่างไร ทุกคนอัปเดตใหม่ล่าสุดก็จริงแต่เราเข้าไปยังไง เฮ้ยนี่ไงสิได้แล้วนะคะ โอ้โหมีรถด้วยทุกคนรถ Brookhaven นะคะ โอ้ด้านล่างคืออะไรอ๋อที่โรงรถทุกคนเรารู้อยู่นะคะ โอเคชึบไว้ที่นอนก็เป็นอันนั้นน่ะเหรอ โอ้โห อลังการฝุดๆทุกคน โอ้โหมีโอ้โหสองสามห้องเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะแล้วตู้เซฟเราอยู่ไหน แล้วตู้เซฟเราอยู่ไหนทุกคน เดี๋ยวนะตรงนี้มันทะลุได้หรือเปล่า ไม่ได้นะคะโอเค ชึบ ตู้เซฟเราอยู่ไหน เมื่อกี้เราเห็นห้องแวบๆนะ จึ๊บอุ๊ยเรามาที่ไหน อ๋อเปล่าเลยนะคะเป็นที่ไฟเฉยๆนะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ตู้เซฟของเรา เดี๋ยวเราลงมากันนะจึ๊บจึ๊บ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างหรือเปล่าทุกคน มาแล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราเสกรถออกมากันดีกว่าทุกคน เอารถอันนี้เลย อะไรเสกในบ้านไม่ได้หรือโอเคไม่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามากดที่ตรงนี้แล้วเห็นไหมเขาจะหมุน ลบบ้านนี้กันดีกว่าแต่เดี๋ยวนะเรามีวิธีหามาเล่นกันนะคะ คือเดี๋ยวเราน่าจะ มาอันนี้กันนะทุกคน เราจะมาลบบ้านทั้งที่เรายังอยู่อย่างนี้นะคะ มากันเลยนะเราก็จะลบบ้านของเรานะ ชึบ ชึบ yes โอเคเย่มันเป็นการบั๊กอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นี่อันนี้ก็คือบ้านเพื่อนของเรานะ นี่โอ้โหมีสระน้ำด้วย โห นี่ไง น้องโฟกัสนะคะ เฮ้ย โอ้โห คุยกันสองคนเลยทุกคน จึ๊บจึ๊บจึ๊บดีไปเลยนะคะแล้วก็ส่งไป จึ๊บดี จึ๊บเพื่อนจะรู้หรือเปล่า โอเค มา จึงถึงจึงถึง เดี๋ยวเรานะคะมากันนะเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าทุกคนว่าแต่เราจะเล่นอะไร เอ้ย เอ้ยเอ้ย เพื่อนจะอุ้มเราหรือว่า เราจะอุ้มเขาหรืออะไร ยังไง เขาแท็กเราตรงไหนเนี่ยทุกคน ขอยืมเลยนะเพื่อน อุ้ย รถอะไรอ่ะ โอ้โหน้องโฟกัส นั่งด้วยสินั่งด้วยเพื่อน อะไรของเพื่อนเนี่ย อุ้ย อุ้ย จึ๊บ เพื่อนส่งคำขอมาให้เราทุกคน จึ๊บ หรือว่าเราส่งคำขอไปให้เขาไม่รู้นะคะฮะ อะไรเนี่ยเพื่อนเรากดตรงไหน เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บเข้าไปเลยวิธีนี้มันจะง่ายสุดนะคะไม่รู้ทำไมนะ โอเคชึบเพื่อนแท็กเรามาแล้วนะคะ ไงอุ้มเพื่อนเข้ามาเลยฮะ ทุกคนจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะมีความลับ นะทุกคนแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนฮะ นี่โอเคเดี๋ยวเรานะคะมากันอุ้ยเพื่อนเปิดไฟฉายเฉยๆเลยเหรอนี่ไงทุกคนห้องลับของเพื่อนของเรานะคะ จึ๊บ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 นี่ เพื่อนเรานะคะถือไฟฉาย เราสามารถแท็กเพื่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ จึ๊บเอาเพื่อนออกไปข้างนอกเลยทุกคนนะ แล้วเรานะคะสามารถแท็กเพื่อนได้ไหมอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคเดี๋ยวนะ มันต้องมีวิธีสิทุกคน โอ้อะไร อุ๊ย อุ๊ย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  โอ้โหเราโดดทุกคน เมื่อกี้ยังลุ้นอยู่นะคะเราก็เลยแบบ ไม่ได้พูดนะโอเค ชุบชุบ โอเค เราอุ้มเพื่อนเราหรือ เพื่อนแท็กกันยังไงอะ เราแท็กไม่เป็นโอ้ยเพื่อนแท็กเราทุกคนเพื่อนแท็กเรา เราก็อยู่เฉยๆไปก่อนนะคะ เกิดอะไรขึ้นคือ เขาไม่รับนะคะเขาไม่รับ คนที่เขาแท็กมาหาเราแล้วนะ อะไรอะเป็นไรมากเปล่า <laughs> เพื่อนเรานะคะ เป็นไรมากเปล่าใครมาส่องไฟฉายวุบวุบวิบวิบเนี่ย คือมุมคือมากเลยทุกคน โอเค ย่า โอเคมาเลยนะคะ เราออกไม่ได้แล้วงั้นเดี๋ยวเรานะคะจะต้อง บอกว่าอะไรดี ฮ่าฮ่ากันนะ ตืดตืดตืดโอเค ไปเลยชึบนี่หลายฮะจากทุกคน โอเค โอ้โหนี่คนไทยนะคะ โอเคเราก็หาวิธีเลย ว่าเรานะคะจะเอาวิธีไหน ที่เขาไม่รับงั้นเดี๋ยวเราขอ ดีนะเพื่อว่าอะไร โอ้ยว่าเราอีก โอเคเราก็ต้องดีสมอลลี่เลยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ เพื่อนเราก็จะงงเลย ขำทำไมเนี่ยมาปัง เราจะไปไหนดี มีรถตำรวจมาทุกคนมีรถตำรวจมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาตะกร้าดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะ เอาอุ๊ย จึ๊บ อุ๊ยแมวนี้ทุกคนจึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวนะอึ๊บ อึ๊บโอเคมาเลยทุกคน แล้วเรานะคะก็จะจึ๊บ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  จึ๊บโอเคเอาออกแค่นี้แหละทุกคน แล้วเราจะไปไหนนะ เราจะเล่นกับเพื่อนทุกคนโอ้ยเอามอเตอร์ไซค์ใครมาขับเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะทำอะไรนะ วาร์ปอะไรอะ วาร์ปอะไร ทุกคนคือเราจะไปไหนดี เดี๋ยวเราเอารถล่าสุดออกมาเลยนะคะ ที่ไม่ใช่รถหรูอะโอเค จึ๊บมาแล้วนะทุกคน ฮึบปึ๊บอึ๊บ โอเคมาแล้วทุกคนจึ๊บ ได้แล้วทุกคนบอกว่าอะไรอ่ะ <laughs> โอเคมาเลยนะคะจึ๊บอะไรอะ Brookhaven เกิดอะไรขึ้น โอเคมาแล้วทุกคน จึ๊บปึ๊บมาแล้วเย่ เดี๋ยวนะคิดออกแล้วว่าเราจะทำอะไร เรานะคะจะเอาตะกร้านะอยู่ไหน ตะกร้า รถเข็นนะทุกคน ฮึบ จึ๊บจึ๊บ อึ๊บ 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 ฮึบเดี๋ยวนะ เอาของกินออกไปให้หมดเลยนะทุกคน ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอารถเข็นเนี่ยออกมา แล้วเราจะเข็นเพื่อนของเรานะคะ ให้เพื่อนเรากระโดดเข้ามานอนอ่ะ โอ้ยแท็กเพื่อนได้ไหมนี่ไงทุกคน เราแท็กเพื่อนได้แล้วเย่ อะไรอ่ะ จึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยว โอเคโอเคโอเค เข้าใจ เดี๋ยวเราเอาเพื่อนลงจากรถดีกว่านะคะไปทุกคนมันแท็กเพื่อนได้จริงนะคะ คืองงไหมแท็กเพื่อนคืออย่างไร สมมุติเราคลิกที่ตัวเพื่อนได้ เราก็จะเชิญเพื่อนของเราได้นะคะ ถ้าเพื่อนเราอยู่นิ่งนะ อย่างคนนี้ถ้ามันเป็นรูปลูกศรเราก็กดไปเลย ชึบ อะไรเนี่ยออกจากแมปไปแล้ว คือเรานะคะต้อง คลิกที่เพื่อนของเรานะทุกคน เนี่ยถ้าคลิกได้เราก็กดเลย ชึบ แล้วเพื่อนก็จะมาอยู่ตรงคำที่เราแท็กนะคะ แต่มันไม่ค่อยได้ไง เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนงานนะทุกคน นี่ไง เดี๋ยวนะ เราเอารถคันนี้มาดีกว่าทุกคน ชึบ เดี๋ยวนะ ค่อยๆเดิน โอเคได้แล้วทุกคนเย่ เดี๋ยวนะ ชึบ ชึบ อึบแม่มามามาแม่ไปเร็วทุกคนฮึบ อึบ อึบ ไอ้ฟู้ดคืออะไรอ่ะ อ๋อไม่เอาตะกร้าแล้วอย่างนั้นหรือ เพื่อนอยู่ไหนกันหมดล่ะทำไมเราไม่เห็นเลย เมื่อเรามาสวนมาแล้ว เรามาสวนมาแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะ หาเพื่อนได้จากที่ไหน ทำไมเพื่อนช่างยากจนขนาดนี้ เดี๋ยวนะทุกคนชึบ ชึบ ชึบเพื่อนเราไปไหนกันหมดนะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นอยู่เห็นอยู่ทุกคนชึบชึบชึบ ปึ๊บมาแล้วเย่ เดี๋ยวเราจะแท็กเพื่อนของเรานะคะ คนนี้ นี่นี่นี่ แท็กแท็กแท็กจะแท็กอ่ะ อุ้ย นี่คนอย่างเพื่อนคนนี้ของเรานะคะ ชึบแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้เราก็กดไปเลย นะแต่เราต้องให้ตะกร้าของเรานะคะ มันอยู่ตรงตัวเพื่อนของเรานะ จึ๊บเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันทึบเราก็กดไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ
อ้าวเพื่อนลงจากรถเข็นไปแล้ว